กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่สามสิบสองค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่สามสิบสองค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ <coughs> ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะ น้องปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ขออนุญาต ฝากช่องทางการติดต่อก่อนค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจองค์ไหนยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้เลยค่ะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ พระน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆเนาะตรงปกทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ๆองค์แรกค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดเลี่ยมกรอบให้อย่างสวยค่ะพี่ๆเนื้อพระสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปองค์ต่อไปองค์นี้เป็นรูปหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆนะเป็นรูปหลวงพ่อแพรค่ะวัดพิกุลทองค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นปิดตาสองหน้าค่ะพี่ๆนะเป็นปิดตาสองหน้าค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆสวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆนะ เป็นพระนางพญาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆนะ เป็นพระนางพญานะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้า ต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ องค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธชินราชค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะด้านล่างเขียนท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังด้านล่างเขียนทำขออภัยค่ะพี่ๆขออภัยค่ะ ด้านล่างเขียนท่านอาจารย์ทิมค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลค่ะหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ๆนะอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หลวงปู่ศรีค่ะวัดเขาทำบุญนาคค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆพศสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะพี่ๆน้องอายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีค่ะ หลวงปู่ศรีค่ะด้านหน้าเขียนอายุยืนค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะ พระช่องน้องสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้ค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะ สองห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆ องค์นี้พศสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆ ครั้งที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะ เขียนครั้งที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นพระครูวิริยกิติค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ พระครูวิริยกิติค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะพี่ๆนะ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ เขียนที่ระลึกอายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนพศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ พระครูวิริยกิติค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ๆนะ ขออภัยค่ะ รุ่นห้า ขออภัยค่ะพี่ๆ รุ่นเสาค่ะพี่ๆนะ รุ่นเสาค่ะ พอดีว่า ด้านหลังเขียนห้า เสาห้าถูกแล้ว ใช่ถูกแล้ว ขออภัยค่ะ กราบขออภัยพี่ๆเป็นอย่างงามเลยค่ะพี่ๆนะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ๆ สองห้าหกสามค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อมีค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อมีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดไซโพงามค่ะพี่ๆนะ วัดไซโพงามค่ะ อำเภอบ้านนาสารค่ะพี่ๆ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่ๆนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หลวงพ่อมีค่ะนะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อมีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นท้าวสุนารีค่ะพี่ๆนะ ท้าวสุรนารีเป็นยาโมค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญยาโมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะยาโมค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปองค์นี้เป็นฤาษีลิงดำค่ะพี่ๆนะเป็นฤาษีลิงดำค่ะสามัคคีมีสุขค่ะพี่ๆ เขียนสามัคคีมีสุขค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ๆนะเขียนพระเจ้าตากสินมหาราชด้านบนเขียนกูผู้ชนะค่ะพี่ๆนะ ด้านบนเขียนกูผู้ชนะค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะพระสมเด็จค่ะพี่ๆ ขออนุญาตเป็นพระสมเด็จอีกสององค์ค่ะพี่ๆนะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดาค่ะพี่ๆเหรียญสิริมงคลค่ะ สองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งหกค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จโตรัชกาลที่ห้าค่ะพี่ๆนะเขียนสมเด็จโตรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งหกค่ะ สมเด็จโตค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะเลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะ กรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคร่ำค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อค่ำค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ๆนะรุ่นพิเศษสามสามค่ะพี่ๆวัดชงโคค่ะพี่ๆจังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะจังหวัดระยองค่ะ หลวงพ่อค่ำค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ๆนะพศสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ อายุครบเก้าสิบปีค่ะพี่ๆนะอายุครบเก้าสิบปีค่ะที่ระลึกค่ะพี่ๆเขียนที่ระลึกค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆพระครูยานวิราชหลวงพ่อแดงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสังวรวิมลเถระค่ะพี่ๆนะหลวงปู่โต๊ะค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อรอดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อรอดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆนะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะ ลาภผลพูนทวีค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งค่ะพี่ๆนะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกสี่หนึ่งสามศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆนะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกสี่หนึ่งสามศูนย์เจ็ดค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้ทักมาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้น้องอาจจะไม่ได้ตอบแชทพี่ๆทั้งวันนะคะพี่ๆนะ อาจจะได้ไล่ตอบอีกทีหนึ่งตอนเย็นค่ะพี่ๆเนาะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วยค่ะ พอดีน้องกำลังศึกษาอยู่ด้วยค่ะพี่ๆนะ น้องกำลังศึกษาอยู่ด้วยนะคะ อาจจะได้ตอบพี่ๆอีกทีตอนเย็นค่ะ พี่ๆต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ พี่ๆนะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ โทรมาหาน้องก่อนได้เลยค่ะ พี่โทรมา เบอร์โทรมารอบเดียวค่ะพี่ๆนะ โทรมารอบเดียวก็พอแล้วค่ะพี่ๆแล้วน้องจะโทรกลับหาพี่ๆตอนเย็นค่ะพี่ๆหลังเลิกเรียนนะคะ พี่ๆนะหลังเลิกเรียนนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะ พอดีน้องกำลังเรียนอยู่ด้วยค่ะพี่ๆนะ ต้องขออภัยใน เรื่องนี้ด้วยนะคะพี่ๆนะ แต่น้องโทรหาพี่ๆแน่นอนค่ะพี่ๆน้องโทรกลับหาพี่ๆแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้เลยนะคะพี่ๆนะ ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะ ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้น้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ ขออภัยค่ะ ค่ะพี่ๆกราบสวัสดีค่ะ